จีนะครับผมแต่เรามายกขึ้นบังลมนี้พี่แบงค์กำลังจูนนะผมนี่แต่อันนี้น่าจะมาดูไปพร้อมกันเลยว่ามันจะได้สักกี่ม้านะทุกคน คือแบบคู่ต่อสู้เราก็อยู่ข้างๆกันเนี่ย อะไรพี่ คาร์ดยัน
ลื่น ว้ายมึงตั้งไงของมึงเนี่ย
โอเคก็ดูนะต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเราในวัตโตวีโรหล่นนักบิดเงี้ยทุกท่านด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ก็อยู่ผม champbian channel นะครับผมก็คือวันนี้นะครับผมเรากำลังทำอะไรครับพี่เฟรม
กลัวผมโดนแดกครับขึ้น step ใหม่
ไม่ใช่อันนี้เป็นเครื่องแดงจีนะครับผมแต่เรามายกขึ้นบังลมนี้พี่แบงค์กำลังจูนนะครับผมนี่แต่อันนี้น่าจะดับเครื่องเพราะว่ารถมันร้อนนะครับผมก็กำลังทำการจูนแต่คือรถมันมีทรงอยู่แล้วเนาะ
โอ้ยเด้อ
มันแบบว่ามีทรงแบบ ที่ปกติมันเท่าไหร่นะคันนี้มัน40ม้าอยู่แล้วเนาะ40ม้าอยู่แล้วครับแต่อันนี้แกแบบว่าดับเครื่องเมื่อกี้เครื่องให้แบบเครื่องมันเย็นนะครับเดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันเลยมาดูไปพร้อมกันเลยว่ามันจะได้สักกี่ม้านะทุกคน คือแบบคู่ต่อสู้เราก็อยู่ข้างๆกันเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เกี่ยวเสีย
เฮ้ย แบบนี้เขาเรียกว่ารถวิ่งไม่จบ อะไรพี่ คาร์ดยัน
ลื่น ว้ายมึงตั้งไงของมึงเนี่ย
ว้ายตายแล้วครับ
มึงตั้งไง
ว้ายตายแล้วครับ
เรียบร้อยมันโชว์ไงไอ้โอ๊ตเขาโชว์ว่าขาเขานุ่มไอ้เหี้ย
โชว์กล้ามด่ากัน
พ
เป็นไงล่ะครับ
อพลาดนิดหน่อยพวกซ้ำเติมเลยนี่ครับน้องสุพีมเราจะใส่กับน้องสุพีมครับเดี๋ยว นี่
คานยังไม่ไหวเลย
ขนาดคาร์ดไม่ไหวนี่38โถ
โอ้ยรถกูกี่ม้ากูยังไม่รู้เลยเนี่ย เฮ้ยแต่รถพี่ไปวิ่งไม่ได้ว่ะรถพี่ไม่มีเบาะ
แต่คันนี้เครื่องตัวนี้นะครับทุกคนก็ยืนมัน40อยู่แล้วเราไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่าเรามาแค่เก็บรายละเอียดนะพี่เนาะ
เอาไปขี่เล่น
เพราะว่าเปลี่ยนโค้งใหม่ไงเพราะว่ายกเครื่องตัวนั้นมาใส่บังลมแล้วก็เลยแบบเก็บรายละเอียดเฉยๆทุกคนไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วเพราะยังไงเราก็รู้ว่าเครื่องตัวนี้ มัน40ม้าอยู่แล้วนะครับผมนะนั่นแหละ ปั๊มติ๊กยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนี่
คือว่าน้ำมันท้ายอีกเที่ย เราไม่รู้มาก่อนเลย
แต่ว่าไอ้โครงคันนั้นมันมีเลกูเลตมีอะไรเยอะไง
เออใช่
คันนั้นเดี๋ยวไว้ step แบบนั้นนะ
ระวังลูกแตกนะครับมันบางอะ
ไม่เป็นไรครับคันนี้สมบูรณ์สุดๆแล้วผมบอกเลย
สมบูรณ์สุดๆแล้วแต่มันต้องมีดีเลย์สักตัวนึง
ทำไม
เย็ด เย็ด โอ้ไฟนี่แบบวับเลย
ดูเสียงดิดูเสียง พอ อะไรวะ
มึงเชื่อกู
พอแล้วเชื่อไหมลูกพี่กูพอแล้ว
คาร์ดลื่นกว่าปั๊มติ๊ก
คาร์ดลื่น
ลื่นอยู่เลย คาร์ดลื่น
คาร์ดลื่นปกติมันก็40ม้าอยู่แล้ว เป็นไงพี่
น่าจะ40ตัวนะ
คาร์ดมันลื่นไง
คาร์ดลื่น 40หน่อยๆเพราะว่ามันม้าสูงสุดมันได้แค่ตรงนั้นแล้วครับมันลื่นมันเลยหล่น
เราต้องตั้งคาร์ดใหม่
ถ้ามันดันขึ้นไปอ่ะน่าจะอยู่ประมาณ40
ขนาดคาร์ดลื่นยัง38เกือบ39
ใช่ไม่ได้ยินเสียงอ่ะ เย็น
ไม่ยิน
เออประมาณนั้นแหละปิดให้กูด้วย
ครับ
มันพี่มันโชว์แอคไงมันโชว์ทำไมแบบว่าคัดผมนุ่มจังเลยพี่ทำไมคัดมันนุ่มกว่าชาวบ้านเขาวะ
เลื่อน
เราต้องตั้งใหม่แล้วเปลี่ยนแผ่น
ก็มันตึงปะล่ะ
ยัง ได้อยู่
ถ้ามันตึงก็ถอนออก
อ๋อมันตึงถอนออกแสดงมันยัน
ใช่ ใช่ มันยัน
โอเคพี่
ขี่ได้เลย
ครับ
รถไม่ได้เป็นไรเอปกติ
ก็ประมาณนี้ทุกคน
เสียตังค์เหมือนเดิม
โอ้38.6ขนาดคาร์ดยันนะนี่คาร์ดยันนะนี่ไม่ได้แอค ก็เวฟบ้านสจครับประมาณนี้ทุกคน
ก็ดูเลยแหละกราฟมันหักหัวลงเลยเพราะมันเลื่อน
ถ้ามันวิ่งจบมันต้องไปชนนู้นนะพี่เนาะ
ใช่อันนี้มันแค่10,000 รอบเอง
มันพุ่งทะยานเลยนี่พี่
ท้ายมัน เสียบฟ้า
เกียร์4มีเทอร์โบ
มันจะนั่นแหละลองไปขับดู
โอเคครับ ทุกคนก็ประมาณนี้ทุกคนคือ arm เดิมด้วยสเต็ปยกล้อเนี่ยเลยว่ะดูทรงแล้วดู arm เดิม swing arm เดิมด้วยอันนี้ก็จะเป็นตลอนะครับผม น้องเศรษฐีของเรานะครับแต่ว่าผมก็ว่าคาดผมแม่งนุ่มเกิน นี่ดูดิคาดโคตรนุ่มนุ่มจริงนี่นิ้วชี้อุ้มเป็นไหวๆว่ะโก้นะครับผมดูสภาพโดยรวมก็เดี๋ยวผมไปใส่บางทรงบางสูคืน คือเห็นเป็นแบบว่าตอละองตอละอนี่จะมาแบบบิดใส่ไม่ได้นะบอกแค่นั้นแหละรอบเนี่ย มันไม่ใช่5 7แล้วนะคือจะมาแบบบิดใส่ปื้นป้ามปื้นป้ามไม่ได้แล้วบอกนี่ผมยกแดกนะรอบนี้นะ เดี๋ยวไปเขาบอกว่าพี่ครับโหลดหน้าลงอีกนิดนึงก็ไม่ต้องโหลดเดี๋ยวเราใส่ยางเพิ่มคือจะใส่ยางเป็นยาง200ก็หลังจะใส่เป็น Is My Dude นะครับผมเพราะว่า คือนั่นแหละ รถทิปแต่ใส่ Is My Dad ทุกคันผมเองก็งงนะทุกคน โอ้โหแม่งไทม์29ปกติคันนี้มันเคยจบอยู่41ม้านะครับผมเครื่องตัวนี้นะเครื่องบล็อกตัวนี้ไอ้พวกคืออะไรทั้งหมดนี่เป็นของแดงจีหมดเลยนะครับผมแต่ว่าแดงจีนั่น เราไปทำพวกระบบน้ำมันพวกอะไรแล้วแต่คันนี้ยังเป็นระบบน้ำมันเดิมก็มาดูนี่ปั๊มติ๊กยังเป็นแบบเดิมๆอยู่นะครับผมนี่แต่ว่ากล่องในกล่องแดงจีนะเขียนแดงจีแต่ว่าเอามาใส่คันนี้ผมก็งงกับตัวเองเหมือนกันแต่คันนั้นเขียนอะไรรู้ไหมนี่แม่งนอนดูถูก ดีนะไม่รู้ตอนที่ว่าแกปั่นไดโน่นะทุกคนโอเค ว่ามันจะแรงไหมโป
มาขนาดนี้มันแรงแล้ว
เนาะ200คือถ้า40มาถามว่าทำไมพวกผมไม่วัด GPS คือมันอันตรายนะครับผมก็โอ้แม่งน็อตสวนหมดเลย
ก็ดูที่มาเอาอะ
ดูที่มาเอาถ้า38 39นี่ก็จะ190เนาะประมาณนั้นแต่ว่าถ้า40มาอย่างไงก็วิ่ง200แน่นอนนะครับผมก็คือถ้ารถ40มายังไงก็200อะน้องๆจริงๆนะอันนี้ไม่ได้โม้นะเพราะว่ารถพี่แบงก์อะ43มา แม่ง66ชัก5 6ชัก7บ้าบอย43มา นั่นแหละทุกคนก็เจอกันแน่นอนหน้าไม่อาจอีกกี่เดือนวะ4 เดือนไหม4 เดือนแป๊บเดียว4
ประมาณนั้น
เดือนแป๊บเดียวเราพยายามจะ save รถไม่งั้นเดี๋ยวไฮโก้ครับคันนี้ก็ได้ พี่ครับคันแดงเดี๋ยวมันจะหงายไหมล่ะ ไอ้โก้แกขับกันนี่แบบกิ้งมาแล้วนะแต่ทางมันจะปูนอ่ะ
ตกหลุมมาตกหลุม
ตกหลุม กิ้งเลยอ่ะหันไปแม่งกับทะเบียนแบบปิวขึ้นเฮ้ยไอ้โก้ทะเบียนแม่งปิวขึ้นเลยไอ้เหี้ยไอ้โก้บอกพี่รถเป็นไรไหมรถเป็นไรไหมคือแบบห่วงรถกว่าห่วงชีวิตนะเพราะว่าตอนนั้นแบบว่ารถมันเป็นแบบทรงตะลอนะ
โอ
ใช่
คืออะไรมัน้เยอะจัด
ย โดนแดกก็คือโดนแดกครับ
อะไรครับ พี่ใส่กับผมเลยนะชูพิมพ์ผมพร้อม
ไม่พี่ไม่มีบ่อเฉยหรอก
พี่ผมจะทำไงวะ
ทำอะไร
คาร์ดอะ
อ๋อตั้งข้างล่างครับผม
ตั้งใหม่เหรอ
ใช่ครับมันไอ้นี่ไปมันนุ่มเกิน
ตั้งให้มันแข็งกว่านี้เหรอ
เอออ๋อมันก็ต้องเท่าเดิมดิมึงย้ายตัวนี้ไม่เหรอย้ายหมุดด้วยดิ
ไหน
ไอ้นั่นไงหูฮัทอ่ะเปลี่ยนไม่ใช่เหรอ
ไม่เปลี่ยนอันเดิมอันเดิม
เอา
ใช่อันเดิมพี่
มันก็
เดี๋ยวค่อยตั้งใหม่เดี๋ยวค่อยตั้งใหม่ครับ
ตั้ง คาร์ดมันลื่นอยู่ โอ้ไม่ได้ใส่สายระบายตรงนี้ดินี่เรียบร้อย
เดี๋ยวค่อยสายระบายอยู่ข้างนอก
ใส่ด้วย เออต้องใส่ด้วย
แต่พี่ว่ามันจะแรงครับวะ
แรงยังไงก็40คาร์ดลื่น
เอ๊ะส้ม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 เท่าไหร่นะ41
41 เอง
โอ้นี่โอ้โหชักเจ็ดแล้วนี่พี่ชาย
อ๋อก็พี่รถพี่ไม่ได้เน้น
เย็ด
รถพี่แบบปกติเลยขี่ชิวๆรถทิปมึงไม่เคยได้ไม่ได้ยินเหรอที่ได้เฮงกล่าวไว้
ทำไมครับ
68ชัก7เนี่ยเป็นรถทิปที่แบบแจ๋วๆแล้วคนสำหรับคนตัวอ้วนนะ
อ๋อ อ๋อ
เออพี่ก็เลยแบบเอาน้าเฮงว่าไงเอางั้นเลย
เย่ตามสเต็ปแล้วเฮงเลยหรือเปล่าเนี่ย668ชัก7เนี่ยเย่
เออ ใช่ไปดูน้าเฮงมาน้าเฮงบอกว่าถ้าอยากขี่สบายขี่ไม่เค้นสำหรับคนตัวอ้วนนะขี่ชิวๆเอ้ยกูดูหมดแหละ
FC นะเฮงนะนี่ใช่ป่ะนี่ เย
เออได้ข่าวว่าแกชวนไปขี่6ชัก5อยู่
่ พี่แกจะโดนพี่หรือเปล่าวะ
โอ้ยไอ้เหี้ยพูดไปเล่นไอ้สัส
โอเคทุกคนก็สเตอร์เหมือนเดิมแหละ16 29ทุกคนก็ไม่มีอะไรมากท่อเป็นท่อแดงสายสีดูท่อแดงสายสีก็เดี๋ยวจะเอาไปลั่นแถวบ้านนะครับผมก็ไปหาตรงหนาทิพย์แถวคงแนวเขื่อนนะครับผมก้าวก็ประมาณนี้ก็ แรมเรทอยู่ 1,000 ถือว่าโอเคนะครับผ่านนะกราฟนี่ประมาณนี้นี่ดูกราฟความแรงนะครับผมเอาไปกรอบได้ใครอยากกรอบไปกรอบเลยแต่ว่าสเต็ปรถแต่ละคันมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะทุกคนโอเคเดี๋ยวขอตัวยก รถลงก่อนนะครับเพราะว่า จะต้องไปประกอบชุดชมชุดสีสักหน่อยนะไม่รู้ ส่วนใครที่แบบว่าอยากเอารถมาจูนครับพี่สจหรือพี่แบงค์เรานะครับผมก็สามารถเอามาจูนได้นะครับผมก็ทักเฟซไปเลยทิติโชคเหมือนกันหรือว่าทักเพจโตโยซังไปก็ได้ รับจูนนะครับแกรับจูนไม่ใช่แบบว่าแกไม่รับนะแกรับจูนแล้วก็พวกทำพวกน้ำเครื่องแกก็รับนะครับผมแต่ว่า แกทำไม่ทันหรอก
ตั้งงบไป100,000อ่ะ
ทำไม่ทันมีเครื่องแกรับอยู่ประมาณ 5-6 หมื่นประมาณนั้นนะครับผมรับเหมาอย่างที่ผมบอกไว้นะ
เอาลงของเราเลยพี่จับหน้าให้ได้พี่
โอ้ยพี่
อุ้ยเฮ้ย
ผมไม่ใช่พี่แพ้เนี่ย
ทำไมแชมป์แบบว่าเอลดีเลยอะครับ ไปเที่ยวบ่อยหรือเปล่าเราอ่ะ
ไม่ใช่แล้วพี่หมอสอนละ
เอ้ ย ไปหาผู้สาวเปล่า
แม่งมันแรงกันนี่
เอาเดี๋ยวยกสิ
ไอโก้ออกไปข้างนอกเลยนะจ๊ะ ถ้าไปสุราษฎร์ได้นี่เป็นแถวเลยนะ
โอ้โหได้ดีนะกูไม่ขี่เลยนะ ขี่แบบเดียวเลย
พี่จะทิ้งน้องเหรอ ผมจะขึ้นเครื่องไปสุราษฎร์นะ
เอาอะไรขึ้นไป
ผมอยากไปสุราษฎร์อยากเอาไปเสิร์ฟที่เบลเคสอาร์เขาบอกว่า
ไป
รถเขาแรงจัดหนักเลยอ่ะ
นี่ เย้ไม่ใช่
เขาไปเอาเครื่อง CBR นะ
ต้องคุยกับ
ที่จับหน้าผมเลยดิ
ไม่คุยกันได้
เราข้างๆกันเลยจะวิ่งใส่กันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไหวหรือเปล่า
โอ้โห
เบรกยังติดเสียงเบรกยังเอ็ดอาร์เอ็ดอาร์เอ็ดอาร์อยู่เลย
มันเป็นสไตล์ของวัยรุ่น นี่ครับทุกคนทรงก็จะประมาณนี้พวกเรามันหล่อไหมลองคอมเมนต์มาดิ นี่แต่แดงจีก็เดือนประมาณเดือนหน้าขอเวลาเดือนนึง <laughs> ขอเวลาปั่นตังก่อนนี่ครับทรงประมาณนี้เลย นี่คันนี้แม่งขึ้นลำแล้วเป็นไงเป็นไงปลาวานไอโก้กับพี่โอทำหมดวันเลยคันนี้ ปลาวาน LED นะทุกคนโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe นะครับผมไปเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะเอาไปขับให้ดูนะครับว่าทรงมันจะเป็นยังไงสำหรับบังลม เครื่อง4 วาล์วนะครับน้องๆวิ่ง200ไม่ได้แอคหรือว่าไปเจอกัน